ดีเจสมุนไพรจัดให้
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเราก็ มีหน่วยหนังนะครับมารีวิวกันหรือมาแนะนำนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงยุทธจักรภาพยนตร์ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยนี้ก็น่าจะเป็นหน่วยหนังกลางแปลงน้องใหม่นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอแล้วก็ภาพประกอบในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับทางเพจ Facebook ฟิล์มสตาร์ภาพยนตร์จังหวัดมหาสารคามนะครับที่ทางผมได้นำ ภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนนะครับมาจัดทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับหน่วยหนังกลางแปลงยุทธจักรภาพยนตร์อำนาจเจริญนั้น ก็มีรถหน่วยคล้ายๆกับ ฟิล์มสตาร์ภาพยนตร์ในอดีตแล้วก็ที่ว่าภาพยนตร์ในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งมีรถหน่วยใกล้เคียงกันแล้วก็ในเพจของฟิล์มสตาร์นะครับก็มีการไลฟ์สด การฉายของยุทธจักรภาพยนตร์แล้วก็ที่ว่าภาพยนตร์นะครับ ซึ่งทางทีมงานช่องเราก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากนะครับ ก็ได้แต่สงสัยนะครับมาหน่วยหนังกลางแปลง3หน่วยนี้น่าจะเกี่ยวข้องกันนะครับ อาจจะเป็นญาติกันหรือ ทำหน่วยคล้ายกันก็ได้นะครับสำหรับแฟนๆ FC นะครับที่อยู่ในเขตมหาสารคามก็ดีนะครับ ที่มีข้อมูลของหนังกลางแปลง3หน่วยนี้ก็ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปหน่อยนะครับว่าเป็น หน่วยเดียวกันหรือว่าเป็นญาติกันนะครับ สำหรับยุทธจักรภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ฉายในระบบดิจิตอลที่สมบูรณ์แบบนะครับมีหนังใหม่ๆ ไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับในหน้างาน ปี 6465 นี้นะครับ ก็ได้จัดเตรียมไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่งนะครับมีการให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ แฟนๆ FC นะครับที่อยากจะว่าจ้างหนังกลางแปลงสักจอนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับยุทธจักรภาพยนตร์อำนาจเจริญนะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อนั้นทางช่องของเราก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามดูนะครับ ว่าอยากจะได้หนังแบบไหนเรื่องราวอะไรนั้นก็ อย่าลืมโทรไปกันได้เลยนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับภาพประกอบแล้วก็คลิปวิดีโอ แล้วก็เรื่องราวในวันนี้นะครับจากเพจใน Facebook ฟิล์มสตาร์ภาพยนตร์แล้วก็ ที่ว่าภาพยนตร์แล้วก็ยุทธจักรภาพยนตร์เป็นอย่างสูงด้วยนะครับ ทางช่องเราก็จะรวบรวมหน่วยหนัง เรื่อยๆนะครับให้ได้เยอะที่สุดตอนนี้ก็300กว่าหน่วยแล้วนะครับแฟนๆที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ สำหรับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ